สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปราบบอสราดาน ราชาแห่งพันธสัญญานะครับ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิธีโกงเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีของ 5 ชิ้นนะครับ นั่นก็คือไหใหญ่พิษ ไหใหญ่เสื่อมสลาย คาถาร่างล่องหน เถ้าสงครามกลลอบสังหาร แล้วก็ผ้าคลุมพรางตัวครับ เราจะใช้ของ 5 อย่างนี้ในการปราบบอสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจำเป็นจะต้องมา craft ไอเทมให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีไหใหญ่พิษ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไหใหญ่เสื่อมสลายอีก 1 ชิ้นนะครับ รวมเป็น 3 ซึ่งสามารถเก็บคู่มือประดิษฐ์นะครับ ในการ craft ได้จาก map DLC นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไหใหญ่ทั้ง 2 ชนิด แล้วก็ผ้าคลุมพรางตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆติดตั้งอาวุธที่ใส่เถ้าสงครามกลลอบสังหารให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ในมีดสั้นเล่มนี้ และเลือกคาถาร่างล่องหนไว้ครับ เราจะใช้เถ้าสงครามกลลอบสังหาร แล้วก็คาถาล่องหนครับ ก่อนที่จะเข้าห้องบอสครับผม เมื่อเข้ามาในห้องบอสให้เพื่อนๆรีบกดย่อครับ รอจนราดานหันหลังครับ เมื่อเขาหันหลังแล้วให้เพื่อนๆเดินล็อกกำแพงทางซ้ายมือมาครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม เมื่อมาถึงจุดหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆร่ายคาถากับใช้เถ้าสงครามซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการต่อเวลาครับ จากนั้นก็ให้เดินต่อไปได้เลยครับ เดินล็อกกำแพงมาเรื่อยๆนะครับ ผมพยายามชิดกำแพงไว้ครับ แต่ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับ พยายามอย่าวิ่งนำราดานนะครับ ไม่งั้นเขาจะเห็นเราครับ พยายามรอให้เขาเดินนำเราไปก่อนนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเดินมาถึงกำแพงฝั่งนี้นะครับ ก็ให้ใช้เถ้าสงครามกับคาถาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ราดานเขาก็จะเดินไปเข้าประตูไปพอดีนะครับ ให้เพื่อนๆเดินมาหน้าประตูนะครับ ตรงนี้จะมีข้อความอยู่นะครับ สังเกตว่าเราจะยืนหันหน้าเข้าหาประตูนะครับ จะเห็นหลังผ้าคลุมราดานอยู่นิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้ให้เพื่อนๆหันกล้องขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ใช้ไหใหญ่พิษครับ ปาไป2ทีครับ จากนั้นก็ใช้ไหใหญ่เสื่อมสลายนะครับ ปาไปอีก1ทีครับ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมพรางตัวนะครับ สังเกตว่าจุดที่เราปาไหลงไปนะครับ จะอยู่หลังราดานพอดีนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆรอครับ เลือดเขาจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเข้าสู่เฟส2นะครับ ให้เพื่อนๆอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ตรงนี้ราดานเขาจะไม่เห็นเรานะครับ แล้วก็เขาจะเดินกลับไปเองครับ เราแค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ และในที่สุดก็สามารถปราบราดานได้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้ความทรงจำของบอสมานะครับ แล้วก็ได้รูนมาครับ ก็ปราบกันไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับบอสใหญ่ราดานนะครับ โดยที่ไม่ต้องสู้เลยครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นบั๊กหรือเปล่าครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตทีมงานจะแก้ไขหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ